วินยาเลสโทนี่เบลิโนแกสแกส อีซานเกวล่าเปโดรคอสตาแจ็คเฮา กุสโตเฟอร์นันเดส อิเนียฮอนด้าอเล็กเอสเปอร์กาโล แจ็คมิลเลอร์อเล็กลินฮะฮอนด้า ฟาบิโอ ปตาโลกับมาโยยามาฮ่าครับ และฟาโยดิเจียนันโตนิโอ มิเกลลิโอล่ามาขับแทนไอแมนนะครับและไอโอกุลาครับผมยังอยู่ที่เดิม มังมาเกตมาขับ KTM Ducati Red Bull Factory และอเล็กมาเกต แบรดบินเดอร์ยังอยู่พิมาพาแม็กเหมือนเดิมและ คอเฮมาตินก็ยังอยู่เช่นเคย ไอซ์แมนมาขับDucati Factory Team คู่กับฟาเชโกมาเนียยามาชมกันครับ สนาม Qatar race กลางคืนครับ Night Race ตัวมานะอุ้ยมีใครหลุดไปอ่ะ on board ไปกับวิญญาเลสนะครับ เมื่อสักครู่ แกตแกต KTM ไอ้แม่นั่นไปอยู่อันดับ ต้นๆนะฮะผมยังไม่เห็นเขาเลยตอนนี้ on board กับแบรนด์วินเดอร์ใกล้อีซานเกรรา โอเคไอแมนแปะไปกับฟาบิโอ อ๋อไม่ใช่สิฟรานซิสโกบัญญาครับขออภัย สีแดงได้ใจจริงๆอีซานเกราหรืออีซานเกราไม่ใช่สิ น่าจะเป็นทาร่าเพโดคอต้านะฮะ ใช่ครับ อีซานน่าอยู่แถวหลัง เมื่อบริวิญญาเลสแกตแกต KTM Red Bull วิญญาเลสผลงานค่อนข้างดีครับเมื่อมาขับ KTM แถวหลังก็ได้เป็นอเล็กลินฮะ โอ้อเล็กมาเกตครับ น่าจะล้มไปสักจุดหนึ่งครับ ลำดับสุดท้ายเลย จะมีคะแนนไหมครับเนี่ยก็มีเพไปดูครับ โอ้ลื่นตรงนี้ครับ เปิดคันเร่งมาโดนไล่ไปแบรดบินได้ครับ ตอนแรกเขาอยู่กลุ่มแถวหน้าเลยนะครับเนี่ย พินซ้ายและขวาครับ ลื่นไปเลยครับโอ้โหวิ่งคลิปยาง โอ้โหเสียหายหนักเลยครับ ดูกันใหม่ครับผม replay เปิดซ้าย hairpin ซ้าย hairpin ขวาลื่นเลยครับ grip ยางไม่ดีครับยังไม่ทันพ้นหนึ่งรอบเลยอุณหภูมิยางน่าจะมีปัญหากับ track กลางคืนครับผม อสโตเฟอร์นันเดส อินเดมิสิตฮอนด้าและอีเนียเบสเตียนินี่น่าจะไปอยู่ คอสโต LCR Honda 3 วินเนเลสฮะ พยายามไล่เข้าไปที่กลุ่มผู้นำ แต่น่าจะติดทางด้านฮอเฮมาตินฮะ ไปฮะ โอ้ไอแม่น่าจะเปิดขวามาครับแซงทางด้าน ก็โอ้ยปาดกันกับเปโก้ฮะเปโก้ไม่ยอมครับไอแมนก็จะบี้เข้าไป และไอแมนเปิดไลน์นอกครับ โอ้ยได้ครับ ขี่สไลด์สไตล์ฮอนด้า เหมือนที่มาร์คมาร์เกตขี่เลย เบรกลึกและสไลด์ที่ล้อหลังครับ มาขึ้นมาเป็นอันดับ2ครับไอแมน จะเปิดขวาครับ ไอโอคุระไม่ยอมครับ ไอโอคุระผลงานดีตั้งแต่เริ่มนะฮะแต่ก่อนเป็น teammate กับไอแมนที่อพิเลีย ชั่วโมงบินค่อนข้างสูงนะฮะ พัฒนาก็จะถึงขั้นสุดครับอพิเลีย สนุกครับปีนี้ onboard ไปกับมาริกปิญญารี มาฮะ hairpin ซ้าย hairpin ขวาตรงนี้ฮะถ้าคลิปอย่างไม่ดีมีสิทธิ์ล้มเหมือนอเล็กมาเกตเมื่อกี้เลย พยายามไล่กลุ่มผู้นำไปฮะ แต่ก็ยังติดทางด้านฮอเฮมาตินอยู่ดี สวยครับ สายยาว และ หักเข้าโค้งขวา และจะผ่านไปอีกหนึ่งรอบครับตรงนี้ ตรงไว้ฮะ ไฮแมนจะแซงไอวูดาครับโอ้ยแซงแล้ว นี่บัฟพาดด้วย ล้อหน้าของไอวูดาไปแปะล้อหลังของไอแมนนิดนึงไอแมนบานครับไอไม่ยอมครับ ตอนเป็น teammate ในฤดูกาลที่แล้ว ไอวูดาไม่ยอมครับแต่ว่า ไอแมนก็แซงขึ้นมาทิ้งระยะห่างได้พอสมควรครับ มาดูกัน เหมือนจะมีใครล้มหรือเปล่าครับเมื่อกี้ น่าจะเป็นอาพิเลียสักคันหนึ่งนะฮะ หรือจะเป็นมิเคล โอลิเวล่า ออนบอร์ดไปกับ เรสเอสเปอร์กาโลมาขับแทนมาเกตนะฮะ ผมกำลัง replay ดูครับ เกิดเหตุอะไรเอ่ยเมื่อกี้นี้มันเห็นควันฟุ้งเลย นั่นไงฮะ มิเคล โอลิเวล่าล้มไปครับ ผมมาขับรถไอแมนทีเดียว สงสัยแม่ย่านางไม่ยอมครับผม โอ้ไอแมนพยายามกดดันทางด้านไอโอคุระอยู่ครับ และเปิดซ้าย ให้ยกครับ ไอสอดคืนครับผมไม่ยอมครับ ฝีมือจริงๆสองคนนี้ เปิดฤดูกาลมาก็ จัดหนักจัดเต็มนะฮะ และเปิดขวาเข้ามาไอแมน ได้ slipstream มาเปิดขวาครับ และบล็อกพานโอ้มีการแปะกันนิดหน่อยฮะ เรามาดูกันว่ามิเกลดิบล่าล้มไปครับโอ้โห น่าจะขี่มาเร็วแล้ว น้องมันพลิกไปเลยฮะ โอ้เสียหายเลยครับมิเกล รถไอแมนเลยในฤดูกาลที่แล้ว แต่น่าจะอัปเกรดมาเป็น ISG4 TP 25 ครับ 25 โอ้มา replay ดูกันใหม่ฮะ เลื่อนไปเฉยนะครับโอ้โห เราโค้งแรกนะฮะ เลื่อนไกลเลยเสียหายหนักเลยครับแบบนี้ replay จริงนะ มาตินหรือเปล่าครับ ไม่ใช่ครับแบดบินเดอร์ ไอแมนฮะ จังหวะบ้านหัวไอโอคุระครับ แต่เขาก็ยังบังลายไม่ได้ไม่แซง อันดับ3น่าจะเป็นฟรานเชสโก บาเดยา หมายเลข1เนี่ยครับ แครี่ speed ดีมากแล้วเปิดมาโอ้โหแต่บ้านออกไปนิดนึงครับไออูล่าปาดเชิญครับผม แต่มาชมกันใหม่ครับ โอ้โห ทางด้านไอแมนเปิดขวาขึ้นมาครับ เรสนี้ค่อนข้างนานครับมีการ replay ย้อนกลับ ค่อนข้างหลายที เผื่อท่านใด รำคาญก็ไปช่วงท้ายได้นะครับช่วงนี้เป็นการ replay เหตุการณ์ใหม่ เปโก้ก็เลยตามมาติดๆนะครับเท่าที่ดู แล้ว ตรงนี้ไอเสียจังหวะฮะ และไอแมนเปิดเข้ามา ไอวูราเสียบคืนครับ ปีนเทิร์ฟนิดหน่อยครับ โค้งนี้ก็อันตรายเหมือนกันนะครับโค้งก่อนเข้าเส้นชัยมีสิทธิ์ล้มได้ฮะ และได้ slipstream ครับไอแมน จากทางด้านไอโอบูระเปิดไปครับโอ้โหล้มดูดครับ และวิ่งจิ้มล้อหลังกันฮะ ไอโอบูระ กระแทกทางด้านท้ายของไอแมน และนั่นไงฮะมิเกลรูล่าล้มไป เหมือนแถวหลังก็จะมีเหตุการณ์ที่คล้ายกันนะครับน่าจะมีใครล้มและชนกันด้วยอ้าวเรียบร้อยครับโอ้ชนเลย รถกระเด็นเลยฮะ โอ้โหฟาโรที่เชียนันโตนิโอครับ ชนฮะ โอ้โหพลิกและชนครับ ทางอีซานเวล่าเลยแซงขึ้นมาได้ครับผู้ชน เสียจังหวะครับ อีซานได้จังหวะแซงขึ้นมานะอีซาน เพื่อโอ้โหอย่าเด่นเลย แล้วคนไปไหนครับเนี่ยโอ้รถพลิกขนาดนั้น โอ้ replay เรียบร้อยฮะเจออีซานแซงขึ้นมา แบร์ดบินเดอร์ ไอแมนจะยังโดนทางด้านไอบูระจู่โจมอยู่ครับยังไม่ปล่อยครับ กัดไม่ปล่อยเลย ไปฮะ สนาม Qatar Night Race นำมาน่าจะวินาทีครึ่งครับ อันดับหนึ่งเป็นไอแมนอันดับสองไอโอบูระอันดับสามฟรานเชสโกบัญญายา มาลุ้นกันว่าโพเดียมจะเป็น3อันดับนี้ไหมนะครับ หรือจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบพลิกหรือเปล่า On board ไปกับเปโก้ ไล่เข้ามาจากทางด้านไอโอลาครับทางตรงยาวนี้ดูคติค่อนข้างได้เปรียบกว่าพิริยานะฮะ ในเรื่องของ speed ความเร็วค่อนข้างดีครับ ทั้งในการออกโค้งและทางตรง ความเร็วในโค้งก็ดีเช่นเดียวกันครับ ไล่บี้มาทางด้านไอโอลา อีซานเกวรา พยายามไล่เข้ามาเป็นกลุ่มผู้นำ ทางด้านไอโอคุระกำลังไล่ไอแมนดอกครับ สามอันดับแรก เปโก้ฮะ อันดับที่3 ตอนน่าจะมีปัญหาหรือเปล่าครับ มาชมกันครับ อ๋อ เข้าซ้ายมาขวา น่าจะหลุดที่โค้งนี้แน่นอนนะนี่ฮะ เกือบล้มครับ ถ้าโดนซ้ายนี้ล้มเลยเนี่ย ไม่รู้ว่าได้จ่อทางด้านไหนแมนเข้ามาน่าจะเสียการไปครับ เป็นสาเหตุ ของยางล้อหน้าที่ใกล้จะหมด คือหมอการแล้วฮะอเล็กมาเคนเปล่าครับ ได้บีมาแล้ว ไม่ชมว่าใครจะได้อันดับที่2โอ้ยเปโก้ เกือบถึงนะเนี่ย ในบีทางด้านไหนโรคุล่าเข้ามา เชิญชิงอันดับ2ครับ ทางตรงยาวได้ซื้อสตรีมข้างหลังก็เหมือนจะแซงกันขึ้นมาครับ แต่เปโก้ไม่ถึง ไอโอละไม่บานนะครับ เด็ดเพทีมาก แต่อีสานแซงขึ้นมาหรือเปล่าครับนั่น อันดับ 5 ครับ อีซานก็ได้แซงขึ้นมาแล้วครับ ฟาบิโอก็ปาดขึ้นมาเช่นเดียวกัน จะแซงทางด้านแบดบินเดอร์ มันแบดจะไม่ยอมครับ ฟาบิโอ เสียนไป2ครับเลยโดนฮอเฮมาทิ้งปาดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ความเร็วเนี่ยโค้งไปครับ อีซานแซงขึ้นมาอยู่ผู้นำของอันดับที่ 4เปโก้เปิดมาครับลายในและโอ้ลายในเป็นของ ไอโอคุระครับ เกือบที่จะถึงรับเฮพินซ้ายขวาเมื่อกี้ เสียการไปนิดครับ มาดูการชิงอันดับ 2 ดีกว่า อันดับ 1 ไปไกลนะฮะ ไอก็ไม่ยอมเหมือนกันครับ และเปโก้เปิดไม้นอกเพื่อที่จะเข้าตัดใน แต่ความเร็วไม่ถึงครับ เปิดมา คูบูล่าล้อหลังแปะไว้ฮะ ไม่ให้แซงครับ แต่ทางนี้ตรงยาวได้สลิปทีมีแปะกันนิดนึงนะเปโก้ มันเปโก้จะแซงหรือเปล่านะ ไอ้กูน่ายกหรือครับโหล้อหลังยกเลยเปโก้ มีคนบานหรือเปล่าโอ้เปโก้บานครับ บานออกไปเลยเสียจังหวะเลยฮะ น่าเสียดายน่าจะจบแล้วฮะแบบนี้แหละฮะ หลุดออกจากแทร็กไปครับ อย่างนี้น่าจะให้แมน แต่ตรงโค้งนี่ครับ และตรงมาแปะกันครับ ตรงยาวโอ้ย top speed ปกติดีกว่า และมาดูตรงนี้กันครับ เลยยกลูกแปะกันเนาะเลยหลุดออกไปครับดีไม่ล้มครับ โค้งหนึ่ง ของอีสานโดนแมนวินเดอร์แซงขึ้นมานะฮะ แต่เปโก้ก็ไม่ยอมครับพยายามไล่อยู่ จะเปิดไล่ใหม่ก็ไม่ได้ครับไม่ถึงครับ ขอเฮียมาที่นั่งอยู่ที่อันดับที่ 6 และฟาบิโอ ควาตาโร กลุ่มอันดับที่ 4 ครับ ไล่จี้กันเข้ามาครับสี่อันดับ จะขึ้นเป็นที่สี่ครับ และเปโก้ไม่ยอมครับ พยายามไล่ไอโอบุระเข้ามาอีกรอบ กดเวลาเข้าครับ เอาละฮะ มาดูกัน แต่ไอโอบุระก็ฟอร์มดีครับ ไม่มีหลุด track เลย ไล่เข้ามาครับ ถ้าจะเปิดลานนอกก็ไม่ได้ครับผมไม่ถึงครับ เดี๋ยวไอ้แม่นำโด่งครับน่าจะประมาณ 2-3 ยกล้อเข้าเส้นชัยไปแล้วครับ มาดูวันที่ 2 น่าจะเป็นทางด้านไอโอคุลาครับ นั่นฮะ คะแนนสะสมรวม ไอโอคุลาจะดีกว่าครับในประเภททีมแข่ง มาที่ภาพรวมนี่กันครับ
We're moving to Parc Ferme with the live coverage where the three podium finishers have just arrived. The winner is over the moon and is rightly indulging in celebrations with his team members.
อันดับหนึ่งครับผม เปิดฤดูกาลมาได้ดีครับ ต่อไปน่าจะเป็นสนามปาติเมาขยับขึ้นมาครับเมื่อเอาสนามช้างไปไว้ช่วงปลาย เราจะเห็นเรดเลสกันครับที่สนามช้าง อันดับหนึ่งเป็นไอเมนอันดับสองเป็นไอโอราอันดับสามเป็นฟรานซิสโกบันไดยา ลาพีเดียต้นผลงานค่อนข้างดีครับตอนที่ไอแมนอยู่ ช่วย กันหาจุดขายของรถ และอัตราเร่งที่ดีเยี่ยม
We are picking up again live from the track where the first three riders have just arrived on the podium for the award ceremony.
รับ รางวัลครับ ดาวิเด ทาโรซี่
We've seen a very exciting race and these riders deserve all the love from the fans.
ผู้ ชนะครับผม Ducati Lenovo Team Factory จบไปครับกับการแข่งขันของ Qatar ครับผม